ให้ใครร้องเพลงอ่ะน่ารำคาญมากเลยอ่ะ โอ้ย เฮ้ยถ่ายแล้วเหรอ ไม่เบื่อบ้างไง ถ่ายได้ทั้งวันเลยเขาเสียงอะไรอีกนะเนี่ย น่ารำคาญจริงคนจะหลับจะนอนน่ะ นี่ก็ถ่ายอยู่ได้ ไม่รู้จากนี่เลย ไอ้นี่มันก็ร้องเพลงอยู่รำคาญเว้ย
ใครรู้ช่วยบอกทีได้ไหม มีเวลาสักกี่นาทีที่พอจะมีให้ไหม
แม่งรำคาญนะเว้ย
ผมรู้ว่าระหว่างเราเป็นไปไม่ได้ไอ้ไอ้หน่อยไอ้ไอ้ไอ้
ร้องหาอะไรวะ เจ็บจมูกนะเว้ย อะไรวะยังแม่งกลายเป็นคนเลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเฮ้ยมันเจ็บนะเว้ย ไง เฮ้ยอย่าทำพี่เฮ้ย ไม่ต้องห่วงหรอกข้าสู้ได้ อย่ากัดแม่งเลย นี่ก็ถ่ายดีจริงๆเลยแยกเขี้ยวใส่เลยแม่ง
ที่ฟ้าเขาบอกไว้ว่ามันผู้ชายธรรมดาแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่ของโลกโอซา
บอกว่ารำคาญไง นี่ฟังนี่พี่บอกว่าวะ พี่พี่บอกว่ารำคาญอ่ะ แม่งยัง
สู้ก็สู้นะ
เหม็นนะเว้ย
บางคนก็ไม่ผสมไม่
แม่เอาซะกูตื่นเลยอ่ะ แม่งเอ้ย ไอ้นี่แม่งก็ถ่ายดีจริงๆเลย ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง
นอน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 
ไอ้กูหายใจไม่ออก แม่งเว้ยสัตว์กูกลัว ไอ้เหี้ยแม่งไฟดับว่ะเฮ้ย เอ้าแม่งสว่างแล้วนี่หว่าไปดีกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจสัตว์ มีอะไรลูกพี่ ไม่มีอะไรมีอะไรนอนต่อไป โอ้ยผมคิดว่ามีอะไรพี่โอ้ยผมกลัวหมดเลยอ่ะผมกลัวหัวเลยโอ้ยผมตกใจ โอ้ยลูกพี่ผมรู้แล้วพี่เป็นไร โอ้พี่ตกใจนี่ดิเอง ไม่มีไม่อะไรกันวะทำไมผมไม่รู้เรื่องเลย แล้วนี่ถ่ายอะไรอ่ะ ผมกำลังนอนเลยแล้วเสียงอะไรเมื่อกี้เนี่ย ผมกลัวเนี่ย ไอ้นี่ไม่ก็ถ่ายดีจริงๆเลย โอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยแม่งพี่ก็หายไปไหนวะ
เอ้ยพอแล้วเอ้ย
เฮ้ยพี่หายไปไหนวะ